สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับ LBI อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาโหลด สอนโหลดเกม Minecraft ฟรีๆนะครับ ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง เนี่ยต้องมีแอป แอปนี้ครับ แอป สี่สามเก้าเก้านี้ครับ แอป สี่สามเก้าเก้านี้ครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดเลยครับ แอป สี่สามเก้าเก้านี้ ให้คุณเข้าไป ในเน็ตนะครับ ก็พิมพ์ว่า พิมพ์ว่า สี่สามเก้าเก้า นะครับ พิมพ์เข้าไป สี่สามเก้าเก้า นี่ครับ เนี่ยก็กด อันนี้ เขา รอไปหนึ่งนะครับ เนี่ยนี่มันมีปุ่ม สีส้มๆตรงนี้เห็นไหมครับ เขาให้กดแล้วก็กดโหลดเลยครับ ตอนนั้นผมกดแล้วครับ มันกดไม่ได้ เป็นอะไรของมันนะ เพราะมันยังโหลดไม่เสร็จครับตอนนี้มันยังโหลดไม่เสร็จครับ ก็เลยยังโหลดเนี่ย กดตกลงนะครับ นี่ครับกำลังดาวน์โหลดครับ นี่ครับ สี่สามเก้าเก้า ถ้าคุณดาวน์โหลดเสร็จนะครับ คุณก็เข้าไปใน สี่สามเก้าเก้านะครับ ถ้าอยากได้ไหมครับ ศูนย์จุดสามจุดหนึ่งนะครับ เข้าไปใน สี่สามเก้าเก้านะครับ มันเป็นแอปของจีนนะครับ แอปจีนนะครับ เนี่ย ก็เขียน M I N E C R A F T Minecraft กด Minecraft เข้าไปนะครับ เน็ตช้าครับ กด Minecraft เข้าไป เฮ้ยเน็ตช้าจังเลย ต้องกด Minecraft เข้าไปครับ รอไปนะครับ ผมทำมันเป็นอย่างเงี้ย เราโหลดมา นี่ครับ มานี่ครับ Minecraft นะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดสิบสองจุดศูนย์ ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่งนะครับ ผมก็โหลดไปเรียบร้อย นะครับ เนี่ย อันนี้ ศูนย์จุดสิบสองจุดสาม นะครับ เวอร์ชันเก่าก็ ศูนย์จุดสิบสองจุดสาม เวอร์ชันเก่าครับ นี่คือเวอร์ชันเก่าครับ เนี่ย ผมวันนี้ผมก็มาสอนโหลดแค่นี้ครับ ที่ผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ครับบางทีก็ไปทิ้งบางทีก็ทิ้งครับ อ่าวันนี้ผมจะก็เพียงมาจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ